สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง
จะแล้วมั้ย
ในช่วง
จะติ่งมั้ย
และวันนี้นะคะเราก็จะมา react วงการ T-pop อีกแล้วนั่นเองก็คือชื่อวงว่า
ใช่ PiXXiE ค่ะทุกค
ก็คือชื่อเพลงว่ามูเตลู
น มูเตล
กู็คือแบบวันนี้เราจะมา react ทั้ง เอ็ม วี แล้วก็ stage เลย
อ่าที่เป็น
ก็คือรวบเลย
ใช่ ก็คือวงเกิร์ลกรุป
ใช่ ก็คือแบบเพลงนี้ออกมาแบบประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้ว
อ่า ก็แบบมีประมาณสามคนเนาะเออ
ใช่ก็คือมีสมาชิกทั้งหมดสามคนนั่นเอง
ใช่ทุกคน
ก็คืออยากรู้แล้วว่าเพลงนี้จะเป็นยังไงบ้างเพราะแบบอยากดู performance ของแบบรายการ T-pop Stage ด้วยว่าเป็นยังไงก็แบบไปค่ะเราไปเริ่มดูกันดีกว่าค่ะ
ใช่
เริ่มแหละ ไฟแล้วหนึ่ง จุดเทียนแล้วหนึ่ง ก็คือแบบว่าพวกเซ่นไหว้หรอ
พวกมูเตลูแบบว่าพวกของมูอะไรแบบนี้ปะ
เออ ว้าย
เออ
เออ ดนตรีดีนะ เปิดมาคือโอเคเลย
อุ๊ย ตาเพชรอ่ะ Oh my god
สวยอะคนเนี้ย
เออ การแต่งตัวอะไร
เออ
เสียงพอทุกคนเลยเนาะ
เลิศ จริง ดนตรีดีอะ
เออ
ท่าก็ดี
เพลงคล้ายๆเพลงติดหูเลยแบบว่าแบบ
เออ มันมีท่อนจำอะ
เออ
เออ คนนี้ดีมาก
น่าจะเป็นแรปปะแบบของวง
แล้ว เอ็ม วี ดีอะ ฉากมันแบบมีดูเป็นดูมูเตลูจริงๆอะ
อุ๊ย เวทมนต์ด้วยอ่ะ ชอบอะชอบอะไรแนวแบบนี้อะ ชอบความตาของเขาเนาะเพชรอะโอ้
มากความเพชรเขาอะ เออ ก็คือแบบเสกแล้วนะหนึ่ง เพลงดีอ่ะ
จริง
ก็คือแบบถ้าแต่งหน้าน่ารักคือน่ารักเลย
จริง
เออ
เอ้ยเบรกแดนนอ
เบรกแดนหนึ่ง
ฟังนะไม่ค่อยเห็นแบบผู้หญิงแบบอยู่
เออเออ ชอบการตัดภาพไปตัดภาพมาแบบเปลี่ยนชุดอะเข้าใจปะ เออเลิศ
โอ้ย
เลิศ
อืม
โอเคเลยอะ ปัง และต่อไปนะคะคือแบบว่าเป็น stage T-pop นั่นเอ่งก็คือแบบ
ใช ก็คือ
อยากรู้แล้วแบบ performance เนี่ยจะเป็นยังไง่บ้างบนเวที
ใช เป็นบนเวที
ไปค่ะ เราไปเริ่มดูกันดีกว่าค่ะ
อืม
เริ่มแหละ มูเตลู
โอ้โห
stage อลังมาก เปิดมาคืออลังแล้ว
จริง
ความสายมูอะเนาะ
เหมือนแบบมีความ dark ด้วยแบบในนั้นอะ
เออเลิศ
เหมือนมีแบบว่าเวทมนต์อะไรแบบเนี้ย
ความแม่มด
เออชอบ ไม่ค่อยได้เห็นคนทำอะ
จริง จิกกล้องมาก
อืมชุดขาวแน่เลย
เออเออ เออ อุ้ยทำไม stage ดีจังเลยอ่ะ
จริง
ความแบบ ก่อนที่จะเป็นเพลงอ่ะ
มี intro ด้วยอะ
เออ เลิศ เออ สามคนเอาอยู่เอาไงอ่ะ
สามคนถือว่าน้อยมากเลยนะแบบว่าสำหรับวงหนึ่งอะ
จริง แต่เอาเวทีอยู่อ่ะ
เออ ชอบความปลาแบบพร้อมกันอะ
จริง
มันคนละ feel กับเมื่อกี้นี้เลยอะ
พรหมลิขิตที่ทำให้เราได้หากันเจอ แต่ทำไมต้องรอเดี๋ยวฉันจะสร้างให้เธอ เอ้ยเธอที่ยังไม่ชอบต้องชนนะเอ้ยถ้าฉันยังไม่ใช่ต้องลองแบบนี้ไม่ได้เล่นก็ด้วยกลไม่ได้เวทก็ด้วยมนต์อย่ามูเตลู จงหยุดอยู่ตรงนั้นเจ้าพรหมลิ ของฉันส่งรักเธอให้ฉันมาอย่าให้ต้องเสียเวลาคิวปิดอยู่ที่ไหนมาช่วยจับตัวเธอเอาไว้จะท่องคาถาในใจทันที
เออ แล้วเต้นดีนะ ไป
มูเตลู
ท่าแปลกเนาะแบบท่าแปลกใหม่
จริง
คิเรตดีมาก
มูเตลู มูเตลู มูเตลู
เออ
ท่องไปให้เธอใจอ่อนชอบมากแหละแต่แค่ไม่กล้าพอ สิ่งไหนที่เป็นมงคลเอ้ยดูแล้วใจให้มันตรงเอ้ยเพราะกำลังที่ขอมึงเพื่อจะเป็นมงคล Everything for you I can do it I can do it หยุดอยู่ตรงนั้นเจ้าพรหมลิขิตของฉัน
จงหยุดอยู่ตรงนั้น
ส่งรักเธอให้ฉันมาอย่าให้ต้องเสียเวลาคิวปิดอยู่ที่ไหนมาช่วยจับตัวเธอเอาไว้จะ
เพลงดีอ่ะ
ท่องคาถาในใจทันที มูเตลู อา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 มูเตลู
performance ดี
มูเตลู
เลิศ
อืม
ภาวนาแค่สักนิดให้เธอคิดเหมือนกับฉั
เอ้ยความ
เหมือนคนละคนกันใน เอ็ม วี เลยอ่ะ
เออเฮ้ยเพิ่งเห็นต้มหูเขายาวมาก ต้มหูปรางมาก
ชอบท่านี้
ใช่เหมือนกับฉันแค่นั้น
เอออุ้ยเลิศ
อุ้ย
เลิ
ปังมาก
ศ
แต่ดังก็ปังอยู่นะ
ความเปลี่ยนฉากเออเลิศ
เป็นฉากเป็นชุดอ่ะ
เออเลิศ เล่นใหญ่มาก
จริง
ชอบ
แล้วฉากข้างหลังคือแบบเนียนมากเลยอะแบบ
มาก ลองได้ละ เพราะมันจำอ่ะมันแบบจดจำอ่ะ
เออ
เออเออ เลิศ
อืม
เก่งมาก เป็นการแบบแค่สามคนอ่ะแล้วเลิศขนาดเนี้ย
เอาอยู่เวอร์ แล้วแดนเซอร์ก็ไม่ได้เยอะด้วยอ่ะ
จริงเลิศ
คือแบบชอบมากเพลงติดหู
ที่สุด
เวอร์
จริงคือแบบตอนแรกอ่ะคือเพลงเนี้ยออกมาสักพักแล้วแต่เรายังไม่เคยดู
เออใช่ยังไม่เคยดูแต่แต่หนูอะคือแบบเขาเรียกว่าอะไรเห็นผ่านๆคือแบบเหมือนเคยแบบได้ยินท่อนแบบวางคำมันผ่านๆอย่างเงี้ย
จริง เออก็คือเลยแบบว่าเอ้ยมา react กันดีกว่าเพราะรู้สึกว่าเพลงมันแบบโอเคนะเพลงมันมันเลิศ
เออ จริงคือแบบเปิดไปทางไหนก็เจออะไรแบบเนี้ย
จริงแล้วแบบพอมาดู
คือแบบ
เอ็ม วี แล้วคือว้าวจริง
คือแบบ
เป็นการที่อยู่กันสามคนแล้วเอาอยู่อ่ะ
เออความแล้วหนูชอบความแบบมีเวทมนต์อะไรแบบนี้อยู่แล้วมันดูแบบอุ้ยแบบ
ก็คือมูเตลูหนึ่ง
จริงคือแบบมีความเล่นลูกแก้วมีแบบเวทมนต์อะไรแบบนี้
ก็คือใครที่แบบสายมูแล้วมาฟังเพลงนี้คือแบบเออแม่งเลิศ
โอ
คือบาง้ท่อนก็คือแบบเอ้ยจริงว่ะอะไรอย่างเงี้ย
เออมันแบบเออใช่แล้วแบบเหมือนเพลงส่งแบบจีบคนอะไรนิดหน่อยๆปะบางท่อนอะไรแบบเนี้ยคือแบบความหมายด
จริง จีริงแล้วแบบชอบตอนเบรกแดนมากคือชอบตั้งแต่ใน เอ็ม วี แล้วแล้วพอมาเป็นแบบบน T-pop stage อะ
เออ
คือบน stage ก็คือแบบ
มี
ตั้งแต่ตอนแรกอะ intro ขึ้นมาก่อนที่จะมันเป็นเริ่มเพลงก็คือแบบเชี่ยเลิศ
มีโท เออ จริงแล้วแบบส่วนใหญ่นะไม่ค่อยเห็นเพลงคนไทยแบบว่าเป็นวงนี้จะมีแบบว่าเบรกแดนอะไรแบบเนี้ย
อ่าอ่า จริงน้อย
คือแบบ น้อยมากที่แบบจะเห็นแล้วแบบบางทีเบรกแดนคือแบบเขาเรียกว่าอะไร ยิ่งกับผู้หญิงอ่ะมันไม่ใช่แบบเต้นแบบบทผู้ชายอ่ะ
เออจริง แล้วประเด็นคือสามคนอะ
โอ
เอาเวทีอยู่มากๆตั้งแต่เริ่มจนจบ
้ จริงแล้วคือแบบ
ไม่ drop เลย
แดนเซอร์ก็น้อยแล้วแล้วคือท่าเต้นอ่ะมันไม่ได้เป็นท่าเต้นที่แรงแบบโอ้แบบอะไรแบบนั้นใช่ปะแต่คือแบบหนูรู้สึกว่าท่ามันก็ไปกับเพลงได้ดีอ่ะ
อ่า ถ้ามันจดจำอะแบบถ้าเนี่ยคือมันจดจำ
เออ อย่างเงี้ยถ้าแบบท่อนฮุกอะคือแบบอุ้ย
มันดูมันทางเพลงก็คือจดจำท่าก็คือจดจำ
จริงแบบ create ดีมากคนที่แบบว่า performance มาอะไรแบบเนี้ยคือแบบดี
จริงแล้วแบบว่าชอบมากที่แบบว่าตัดแบบปึ๊บเปลี่ยนชุดแล้วก็เป็นเบรกแดนตอนนั้นมันเลิศนะเอาดีๆ
เออใช่ คือแบบแล้วชุดเขาก็ดีนะคือแบบทั้งสองชุดเลยคือแบบดีมาก
จริงก็คือแบบ ชุดตาม เอ็ม วี เลยแต่แบบชอบมากที่แบบเปลี่ยนเป็นฉากอะไรเงี้ยแบบเออเหมือนถ่ายสองรอบแหละแต่ก็แบบฟึบแล้วก็แบบเปลี่ยนเป็นเบรกแดนอะไรเงี้ยมันเลิศ
จริง เออ มันดีเออแล้วคือแบบ
มันดูแบบลงทุน
อืมคือรายการ T-Pop อะที่ฉากข้างหลังอะคือแบบ
เออเลิศ
เวอร์อยู่นะ
จริงก็คือแบบ
มันตาสนะ
คือใครยังไม่ดูอย่าลืมไปดูนะคะแบบวงไทยแล่นด์ของเราก็คือปังเหมือนกัน
ใช
T-Pop ของเราก็คือเลิศ
โอ้คือแบบมันกำลังจะเริ่มแล้วทุกคน
จริงก็คือแบบอยากให้ mass mass อยากให้ T-Pop mass mass นะเพราะว่าคนเก่งของแบบของ
อื มใช่
T-Pop มันก็เยอะเออก็เลยอยากให้ทุกคนแบบติดตามน้องๆกันเนาะแบบในทุกๆวงเลยก็แบบเออฝากแล้วก็ฝากวงนี้ไว้ด้วยแบบ
อืม ใช่ค่ะ
PiXXiE เนาะก็คือแบบ
ใช่ถึงคนจะน้อยแต่คุณภาพคือขับแน่นมาก
คุณภาพขับมาบอกเลยสามคนเอาอยู่บอกเลยแค่นี้
จริง
ก็นั่นแหละค่ะใครยังไม่ดูก็อย่าลืมไปดูนะคะแล้วก็ฝากช่องเรานะคะช่อง
จะแล้วมั้ย
ในช่วง
จะติ่งมั้ย
แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเรานะคะและที่สำคัญ
อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะทุกคน
วันนี้ไปแล้วนะคะ
บ๊ายบาย